แล้วจริงเสร็จแล้วจริง
เดี๋ยวความจะเสียความจะต่อไปต่อไปนะครับผู้การจะด้านสายตาสายตา ที่การที่การขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตครับ
สวยมากสวยมาก โอ้โหคนคิดดูคนคิดดูขนาดไหนเร็วขนาดไหนมีเวลาไลฟ์ผมด้วยวันนี้ด้วยวันนี้เห็นปะเห็นปะ นี่มีเวลาปาไลฟ์เวลาปาไลฟ์ผม นะนะเรื่องไวไว ไวจริงไวจริงแล้วบอกแล้วเสื้อ ตอนนี้ตอนเวลาสองเวลาสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ พี่นุ่นแต่งไปประมาณไปประมาณ สิบนาทีนาที ไวพี่นุ่นไวพี่นุ่นอ่ะให้หนูแต่งหน้าให้หนูแต่งหน้าลิเกเขาอ่ะทันหนูทัน จริงจริง แต่งไวแท้แต่งไวแท้จริงสิบนาทีพอสิบนาทีนี่สิบนาทีนี่พอผมแล้วนะผมแล้วนะ ไวก็หนูไวก็หนูแต่งอีก เรื่องนี้หนูให้เขาหนูให้เขาที่หนึ่ง เรื่องไวอ่ะเรื่องไวอ่ะให้เลยที่หนึ่งให้เลยที่หนึ่งพี่ว่าหนูไวแล้วว่าหนูไวแล้วหนูก็ยอม นี่นั่งปัดไหลผมปัดไหลเป็นไงด้วยเป็นไง ไวแล้วเนี้ยไวแล้วเนี้ยความ
ความมืออาชีพ
ความ
ความเอ่ย
ความ
ความ
ความเป๊ะความเป๊ะ
ความลูกสาวความเคยเคย
ความเอ่ยเอ่ย แล้วจริงเสร็จแล้วจริง
เดี๋ยวความจะเสียความจะต่อไปต่อไปนะครับผู้การจะด้านสายตาสายตา ที่การที่การ ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตครับ
สวยมากสวยมาก โอ้โหคนคิดดูคนคิดดูขนาดไหนเร็วขนาดไหนมีเวลาไลฟ์ผมด้วยวันนี้ด้วยวันนี้เห็นปะเห็นปะ นี่มีเวลาปาไลฟ์เวลาปาไลฟ์ผม นะนะเรื่องไวไว ไวจริงไวจริงแล้วบอกแล้วเชื่อ ตอนนี้ตอนเวลาสองเวลาสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ
บ้านบารมีบ้านบารมีนะครับ
เริ่มแต่ไปประมาณไปประมาณ สิบนาทีนาที
เวทีเวที